ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณที่ชวนเรามางานนี้ครับผมเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็ขอให้CENTRALCHIDLOM อยู่คู่กับคนไทยแบบนี้ตลอดไปแบบเรื่อยๆยาวๆเลยครับ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่มีแต่แบบ คนมาจับจ่ายซื้อของคนมาเดินเยอะๆเหมือนแบบนี้แล้วก็เยอะขึ้นทุกๆปีตลอดไปนะครับผมมีความสุขมากๆครับ
ล่าสุดแก๊งเราใหม่ก็มีแฟนนิวก็มีแฟนนี่ก็มีแฟนมันเหลือบล็อกตรงกลางเราคนสุดท้ายไม่มีแฟนเรารู้สึกยังไงกับ
เอานี่ไง
เฮ้ย พูดไปเรื่อยนะเราอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่รอบข้างเขา happy ending ขนาดนั้น
ก็ซึมๆนิดนึงฮะ
ยังไงมัน
ครับผม ซึมๆนิดนึง
อาการมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
ก็เห็นแล้วแหละแต่ว่าก็มันช่วยไม่ได้มันไม่มีจะทำไงอะ
บอกทีเลย
ที่ทุกวันนี้ไปช็อตคนใน X เนี่ยก็คือมันเป็นผลพวงจากอาการนี้เหรอ
ระบายอารมณ์
เหงา
ระบายอารมณ์เหรอ
ว่าง ว่างไม่รู้จะพิมพ์กับใครก็เลยไปพิมพ์ใน
เออ
IG พิมพ์ใน X เอาครับ
เออเออ
แล้วในกลุ่มนี้คุยอะไรกันสี่คนหมายถึง
อ๋อตอนนี้เงียบแล้ว
เหรอ
อ๋อเขามีอ๋อ
<laughs> ผมเงียบแล้ว
เหรอ
ต่าง ต่างคนเป็นไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครมาสามฝากถามด้วยว่ามีกลุ่มสามคนไหม
เดี๋ยวใหม่ดาวิกามา
ฝากถามด้วย
สามคนคือมีใคร
ใช่รอเล่นแต่เขาก็ยังชวนกันอยู่แต่ว่าโอเคแต่ละคนก็มีงานอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าก็มีเรื่องอะไรมีงานอะไรให้ช่วยกันหรือว่าให้กำลังใจกันก็ยัง
เออ
หรือเราจะมีทันเข้ามาจะได้อยู่ในกลุ่มสี่คน
คุยกันอยู่ ฮะ มันก็ มันจะไปมีตอนตรงไหนอะพี่
ใช่ไหม
ใช่
งานมันเยอะอะเนาะ
จริงเหรอ
ทำไงอะ จู่ๆเดินแล้วเดี๋ยวเขาสะดุดล้มใส่เงี้ยหรอ
เธอสะดุดล้มใส่เขามากกว่าค่ะ
ก็โอ้เดี๋ยวตั้งใจล้มเลย
มีไหมมีไหมมีไหมคนที่แบบเจอแล้วแบบเอ้ยอยากสะดุดล้มใส่
ไม่มี ไม่มี ใช่
อันนี้สะดุดคือหน้าฟาดเลยนะ
สะดุดล้มแล้วผลักให้ล้ม
แล้วเอามือฟาด
ไม่ค่ะให้ลงไม่ตาม
เอามือฟาด
ไม่มีเลยพี่ไม่ได้เจอใครเลยจริงๆคือวันๆนะเอาจริงๆผมทำงานเสร็จปั๊บผมก็ไปตีกอล์ฟ มีแค่นี้แหละ
แต่คนแอลเธอเยอะจะไม่
ไม่แต่ใน X อะใน X อะหลายคนเขาขอเป็นเมียเธอ
ไม่ไม่ได้
อ๋อ
ใช่ไหม
ขอเป็นแฟนนะขอเป็นเมียนะ
เขาขอเป็นเมียบอกว่าเหงาจังอยากมีคนมาดูแล
ก็ใช่มีโพแฟนอยู่ครับ
เออ
ส่วนใหญ่ก็เป็นแฟนคลับแฟนคลับ
แล้วยังไงอ่ะแล้วยังไงเรา
ก็เขาเป็นแฟนคลับเราเขาก็เล่นกับเราเฉยๆเราก็จับเขาช็อตหมดแหละใช่
แล้วก็จับเขาช็อตทุกคนเลย
อ้าว คือคนที่เข้ามาตอนนี้คือไม่ได้ผลเลยเหรอ
ได้ผลบ้างบางทีก็กระทบจิตใจบ้าง
โอ้โหแล้วมันเป็นยังไง
แต่
แล้วยังไงต่อ
เราก็สวนกลับเขาไป แล้วเขาก็หายไปเลย
แล้วเขาหน้าหงายไงเขาหน้า
แล้วสวนกลับเพราะว่า
เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าเออมันตลกเกินป่ะวะอะไรอย่างเงี้ย
หงายไปเลย
จริงๆเจดรู้สึกไงเวลาเขาเม้นไปเราคาดหวังกับสิ่งที่เจดตอบกลับมามันกดดันเรามา
หลังๆก็จะรู้สึกว่ามันมุกมันตันแล้ว
อ๋อ
ใช่ก็ต้องไปพยายามแบบหามุกใหม่ๆมาเล่นกับเขา
เออ
ใช่หรือก็ต้องพยายามบอกเขาว่า อะไรที่แบบเคยพิมพ์มาแล้วอ่ะอย่าพิมพ์มา
อ๋อ
เดี๋ยวตอบซ้ำแล้วเดี๋ยวมันจะไม่สนุก
อ๋อ
เรารู้สึกไงเราดีใจมาที่เราเป็น ระเอกที่
สู้มือ
ได้หมดเลยอ่ะขนาดเอแคร์ยัง
ได้หมดเลย
ก็
แบบว่า
ได้หมด
เอแคร์ยังบอก
อ๋อดีใจครับดีใจที่แบบไม่มีใคร
ล่มแล้วนะ
ชนะเราได้ใช่
จริงเหรอ
ตอนนี้
ไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
ไม่มีใคร
ยังไม่มีใครที่จะโค่นเราได้ เรายอมแต่สุภาพสตรีเท่านั้น
ไม่สุภาพสตรี
ก็ไม่ยอม
ไม่ยอมเขานะ
<laughs> ใช่
ไม่เห็นยอมใคร
เราจะมีอะไรแจ้งให้ทางเอ็กซ์ทราบไหมแฟนคลับเอ็กซ์ที่รู้สึกว่าคาดหวังว่าอยากได้เราอยู่
อ๋อคาดหวังได้ครับคาดหวังต่อไป
แต่
จะผิดหวังไหม
วันหนึ่งอาจจะมีหวัง ใช่
ต้องเล่นมุกขนาดไหนคะถึงจะมีหวัง
เป็นไปได้ ก็ต้องพยายามจีบต่อไปเรื่อยๆ ต้องพยายามจีบจนผมตอบไม่ได้อะ
อ่ะเราชอบแบบไหนชอบแบบตลกชอบแบบเรียบร้อยชอบแบบ
Exotic
อันนี้เราถามจริงจังยังหรือว่าเรายังเอาเล่นอยู่
เอาจริงเราจริงจังยัง
นี่ตั้งแต่นาทีแรกไม่จริงจัง
เออ เอาเหรอ
โย
คือคนไทยพูดไปเรื่อยไง
อ๋อพี่จริงอันนี้คือจริงจังแต่แรกเลยเหรอ
จริงจังแต่แรกแล้ว
เอาโอเค5 4 3 2ครับผม
ชอบแบบไหนชอบแบบไหนเขาจะได้เข้าทางถูก
ผมก็จะชอบจริงๆก็ชอบคนตลกแหละจะได้อยู่
เออ
ตลก
ได้หมด
ตลก
เสียจ้ะ
ไม่รู้ว่าก็แปลกอยู่นะ
อะไรอีกอะไรอีก
ไม่
ตลก
ขอใช้คำว่าคนมีอารมณ์ขัน
เอ
เออ
ชอบคนไม่ชอบไก่ค่ะ
เนี่ย มันก็ไปซะอย่างเงี้ย
มีพยายามมา
อะไรไงต่อ
จะจริงจังก็ดึงเขาตลกอย่างเดียวเลย
แล้วมีอะไรอีกมีอะไร
ก็ชอบ มีอารมณ์ขันแล้วก็ชอบคนตั้งใจทำงาน
เออ
ใช่ตั้งใจทำงาน
อุ้ยเราตั้งใจทำงานมากเลยค่ะ
ตั้งใจทำงาน
เนี่ยเรา
หรอชอบคนที่แบบบางทีว่างๆก็ขับไปดูพลุพัทยาคนเดียว
แล้วทำไมแม่ก็อยู่เขาเขียว
อ๋อ ไม่ถึงพัทยาเลยเหรอ
อยู่กับแม่โจน่าไงล่ะ
เขาบอกว่าเขาเหงา
เขาเหงา
ก็เธอไม่คุยกับเขาไงเขาเลยเหงา
อ๋อ
ผมก็ตอบเขาตลอดเวลาเขาจะแซวอะไรมาผมก็ตอบเขาตลอดใช่
แล้วไม่ยอมตามเขาไปล่ะ
เฮ้ยอะ
เขา
ไปเถอะอันเนี้ย
พอเถอะ
สรุป จริงจังกี่โมง